ป่นปูนาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตำบักพริกอยู่เนาะค่ะ ปูนาไปขุดมาเอง ขุดมาแล้วก็เอามาย่างไฟ แล้วก็เด็ดแข้งเด็ดขาเพิ่นออก เอามันปูเพิ่นมานำเนาะจ้ะ แล้วก็มาตำใส่แจ่วบังหันล่ะพี่น้องจ้า ตำแหลกแล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรส หอมแดง หอมเปรย์ หอมซี่ แล้วก็ผักแพว ปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้อง มาจ้า มาจ้า มากินป่นอีปูนาแซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้มีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ป่นอีปูนา ว่าซะ พี่น้องจ๋า ปูนาไปขุดเองเนาะจ้ะ ผักก็มีผักแพวพี่น้อง แล้วก็บักถั่วก็ปลูกเองเนาะค่ะ มะระจีน แล้วก็ผักพาย มีสายบัวมานำ มา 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 พี่น้องจ๋า มากินนำกันแซ่บๆ จ้ะ หิวข้าว หิวข้าว มีตั้งแต่อันป่นอีปูนาอย่างเดียวโคโลเด้อพี่น้องจ๋า มา มา หยับเข้ามาพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ในประเทศ อยู่ต่างประเทศเนาะจ้า ป่นอีปูนาแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้เฮ็ดให้มันสุกแล้วเด้อพี่น้องจ๋า บักถั่วปลูกเองก็กรอบกรอบพี่น้อง บ่ได้ใส่สารเคมีหยัง เก็บจากต้นก็กินได้เลย เอาไปย่างไฟก่อนเนาะจ้ะ จั่งเอามาตำเอาขาออกเบิด เอาแต่ส่วนเนื้อเพิ่นพี่น้อง เข้าท่าคัก มีผักกวางตุ้งมาต้นหนึ่งพี่น้อง <laughs> ปลูกอยู่บ่ละสิเป็นดอกเนาะก็เลย จัดก่อน <laughs> จัดก่อนก่อนที่มันสิเป็นดอกแก่ ผักพาย ตั้งใจจะเก็บดอกแคมาลวกพี่น้องก็ลืม แซ่บบักอย่างคักพี่น้อง สมกับที่ไปขุดลิลากลิเลียเมื่อยหลาย ลืมกินผักแพวพี่น้อง แต่ก็เอาใส่ในนี่นำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องแซ่บสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ กะถ้ากินบ่สุภาพหรือเว้าหยังบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้าอย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่องแซ่บนัวครัวอีสานเด้อจ้ากะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ